The Ghost of Jeongdongjin หรือผีแห่งเจิงดงจิน ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานผีที่หลอนที่สุดในเกาหลี ที่มีการกล่าวถึงกันอย่างแพร่หลาย เจิงดจินตั้งอยู่ในจังหวัดคังวอนโด บริเวณชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของเกาหลีใต้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง จากการเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม แต่นอกจากทิวทัศน์ที่งดงาม มันยังมีตำนานผีที่หลอนและน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ เจิงดจินเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความสวยงามของชายหาด และการเป็นจุดที่ดีที่สุดในการชมพระอาทิตย์ขึ้นในเกาหลี แต่สถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่ทิวทัศน์ที่งดงาม ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มืดมนและหลอนเกินกว่าที่จะเชื่อได้ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนที่หลายๆ คนกล่าวว่า ได้สัมผัสกับบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เจิงดจินยังเคยเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมในสมัยก่อน โดยเฉพาะจากนักเดินทาง ที่ใช้ทางรถไฟสาย Jeongdongjin ตำนานที่เกี่ยวข้องกับผีแห่งเจิงดจิน ก็เริ่มต้นจากช่วงเวลานั้นเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์ลึกลับที่ยากจะอธิบาย ตำนานที่เกี่ยวกับผีแห่งเจิงดจินมีหลากหลายเวอร์ชั่น แต่เวอร์ชั่นที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดคือ เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกคนรักทิ้ง เรื่องราวกล่าวว่า ในช่วงที่ยังมีการใช้รถไฟสาย Jeongdongjin มีหญิงสาวคนหนึ่ง ที่รอคอยความรักของชายหนุ่มที่เธอรักอยู่ ชายหนุ่มที่เธอรักสัญญากับเธอว่า จะกลับมาหาเธอในวันหนึ่ง แต่ในที่สุดเขาก็ไม่กลับมา หญิงสาวตกอยู่ในความเศร้าและผิดหวังอย่างมาก จนเธอได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงจากสะพาน ที่ใกล้กับสถานีรถไฟในเจิงดงจิน เมื่อหญิงสาวเสียชีวิต เรื่องราวของเธอก็กลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานกันในหมู่คนในหมู่บ้าน หลายคนเชื่อว่าเธอยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่นั้น โดยเธอจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน มีรายงานจากผู้ที่เดินผ่านสถานี หรือสะพานในช่วงกลางคืน ที่บอกว่า เห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ขอบสะพาน เธอจะหันหน้ามองไปทางทะเล ดูเหมือนกำลังรอคอยใครบางคนผู้คนที่เคยไปเยือนเจิงดจินในช่วงกลางคืนบอกว่า เคยได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาว เสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หรือเสียงของคนที่กำลังเศร้าโศกเสียใจ หลายคนที่ได้ยินเสียงนี้บอกว่า เป็นเสียงที่ทำให้รู้สึกหนาวเหน็บ เหมือนกับเสียงที่สะท้อนจากภายในจิตใจ ของผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน นอกจากนี้ยังมีผู้ที่บอกว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิง เรียกหาชื่อคนรักของเธอในช่วงค่ำคืน เหมือนกับเธอยังรอคอย การกลับมาของชายหนุ่มที่เธอรัก เสียงเหล่านี้มีอิทธิพลมากจนทำให้ผู้ที่ได้ยิน รู้สึกเหมือนกับถูกดึงดูดเข้าสู่ความเศร้าโศก และความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันจบสิ้น หลายคนที่เคยเดินทางผ่านสะพาน ใกล้กับสถานีรถไฟเจิงดจินในช่วงค่ำคืน บอกว่าเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ขอบสะพาน ในท่าทางที่เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน เงาของเธอจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีแสงไฟ จากรถยนต์หรือจากบ้านใกล้เคียง สิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกกลัวคือ เมื่อพวกเขาหันกลับไปมอง เงานั้นจะหายไปในทันที ราวกับไม่มีใครอยู่ที่นั่น บางคนเล่าว่า เมื่อเดินผ่านสะพานหรือใกล้กับสถานีรถไฟ พวกเขาจะรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เย็นลงอย่างรวดเร็ว และหลายครั้ง พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามมา แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีใครอยู่ ความรู้สึกนั้นทำให้หลายคนกลัวจนไม่กล้าไปที่นั่นอีก ในหมู่คนท้องถิ่น พวกเขามักจะเตือนนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางผ่านเจิงดจิน ให้ระวังเรื่องผีแห่งสะพาน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ไม่มีแสงไฟ หรือช่วงที่มีการเดินทางในตอนกลางคืน หลายคนที่เคยได้ยินเสียงร้องไห้ หรือเห็นเงาของหญิงสาวที่สะพานบอกว่า อาการที่เกิดขึ้นมักจะตามมาด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี เช่น การตกหลุมรักที่ไม่สมหวัง หรือความเศร้าที่ทำให้จิตใจตกต่ำ บางคนบอกว่าเมื่อมาเยือน Jeongdongjin ถ้าเกิดได้ยินเสียงร้องหรือเห็นเงาของหญิงสาว ควรจะพูดคำว่าขอโทษ หรือไม่ใช่คุณ เพื่อให้ผีหลุดพ้นจากการคอย รอการกลับมาของชายหนุ่มที่เธอรัก ด้วยเชื่อว่าคำพูดนี้อาจช่วยให้เธอสามารถปล่อยวาง จากการรอคอยและออกไปจากสถานที่นั้น แม้ว่า Jeongdongjin จะเป็นสถานที่ที่มีทิวทัศน์งดงาม และเป็นที่นิยมสำหรับการชมพระอาทิตย์ขึ้น แต่เรื่องราวผีที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวผู้เสียชีวิตในอดีตทำให้สถานที่แห่งนี้ กลายเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศหลอนในยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวหลายคนที่มาที่นี่ในตอนกลางคืน มักจะได้ประสบกับความรู้สึกแปลกประหลาด และไม่สามารถอธิบายได้ ทำให้ Jeongdongjin กลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียง ในหมู่นักท่องเที่ยวที่รักเรื่องราวเกี่ยวกับผี และประสบการณ์เหนือธรรมชาติ